สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับรายการบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดเราจะพามานำเสนอเรื่องของการออกกำลังกายในผู้ป่วย ปวดบ่านะครับหรือว่าโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับเวลาปวดบ่าเนี่ยเราจะปวดที่บริเวณต้นคอตรงเนี้ยตรงบริเวณบ่านี้อย่างนี้เรียกบ่านะครับ ด้านหลังเห็นไหมฮะตรงบ่าเวลาปวดก็จะปวดร้าวไปทางด้านในของสะบักอีกด้านหนึ่งคือจะลงไปทางแขนหรือว่าจะปวดขึ้นมาต้นคอพวกนี้มีวิธีการลดปวดง่ายๆนะครับอย่างแรกที่จะสอนคือการยืดกล้ามเนื้อนะครับวิธีการยืดกล้ามเนื้อของเรานะครับให้นั่งก่อน นั่งก่อนนะครับแล้วก็ใช้มือสมมุติเราปวดข้างขวาเราจะใช้มือขวาเนี่ยฮะ นั่งทับมือขวาเรานะครับแล้วมือซ้ายจับไปที่ศีรษะข้างหูตรงนี้นะครับดึงศีรษะมาด้านข้าง ด้านตรงข้ามค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ผ่อนกลับมา ทำสิบรอบนะครับรอบที่สองนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนกลับมา รอบที่สามเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนกลับมาประมาณนี้นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับเวลาทำทำสิบครั้งนะครับทำสิบครั้งเช้าเที่ยงเย็นหรือว่าเวลาที่เรานั่งทำงานไปเรามีอาการเราก็ทำนะครับ ท่าที่สองนะครับท่าที่สองเราจะยืดกล้ามเนื้อต้นคอตรงบริเวณต้นคอจากหลังมาจนถึงต้นคอ นะครับวิธีการเราจะจับไปที่ ศีรษะแล้วเรากดลงตรงๆหลังตรงนะครับหลังตรงนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อน กดอีกครับใช้มือเดียวสองมือก็ได้นะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สองผ่อน กดอีกครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สามผ่อนนะครับกดอีกครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่ ทำไปเรื่อยๆนะครับประมาณสิบรอบเหมือนกันนะครับสำหรับท่านี้ ท่าต่อไปเป็นท่าที่ ใช้ประจำที่คลินิกนะครับ คือเราจะยืดกล้ามเนื้อในสะบักนะครับตรง rhomboid กล้ามเนื้อด้านหลังตรงนี้นะฮะวิธีการให้เอามือข้างที่ปวดไว้กอดที่หัวไหล่ด้านตรงข้ามอีกมือหนึ่งจับค่อยกันนะครับโน้มตัวมาข้างหน้านะครับแล้วบิดตัวไปด้านตรงข้ามค้างไว้นะครับแล้วก้มคอลงนิดนึง ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนกลับมา ครับแล้วก็ยืดกลับไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนกลับมานะครับแล้วก็ยืดใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนกลับมานะครับเป็นสามท่าแล้วนะครับท่าที่ใช้ในการออกกำลังกายพวกนี้เวลาทำให้ทำต่อเนื่องนะครับทำทุกครั้ง ท่าละสิบท่าละสิบท่าละสิบนะครับแล้วก็ ให้เวลาเราทำงานไปเนี่ยอย่าทำต่อเนื่องเป็นเวลานานเพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้ล้าแล้วก็ปวดขึ้นได้ให้บริหารไปตัวนี้เป็นท่าบรรเทาอาการปวดแต่ว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาสอนเรื่องท่าของการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณบ่าบริเวณหน้าอกเพื่อจะป้องกันภาวะออฟฟิศซินโดรมพวกนี้ได้นะครับ ไว้ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรสามารถ แชทหรือว่าเขาเรียกว่าคอมเมนต์ไว้ใต้ภาพได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามหรือว่าจะมาทำคลิปต่อไปให้ทุกท่านดูขอบพระคุณมากครับ